ไม่มาแล้วมั้งฝนจะตกแบบเนี้ยตะลำอ่ะ ฮะ ไม่มาแล้ว ฝนจะตกแบบเนี้ย ฮะ ฮะ ไม่มาแล้ว อดแล้ว อดวันเนี้ย เข้าบ้านมาอยู่กับปู่ไหม แม่จะได้ขึ้นไปทำงาน ตะลำไม่มาหรอก เชื่อเหอะเนี่ยเที่ยงแล้วอ่ะ อด อดปะเข้าบ้านเถอะก้นก็ล้างละไปเข้าไปนอนกับปู่เหอะ ว่าไง ต่อเวลาอีกนิดเหรอ ต่อเวลาอีกทีสิเงี้ยเหรอเหรอ เหรอต่อเวลาอีกนิดนึงใช่ไหม อ่าได้ได้แม่ต่อเวลาให้อีกนิดนึงนะ ใช่เหรอ โอ้โหวิ่งจั่นมาเลย
ขอให้ได้พูดเถอะ
อืมโวยวาย
พูด หน่อยก็ยังดีนั่งก่อนค่ะอุ้ยโอ้โห ใส่เกินไปแล้วน้อง จะกินลุงลำเลยก็ได้นะเนี่ยเอาปะล่ะเห็นเลยป่ะ กินลุงลำไปเลย แค่ไปแค่ ช้าๆดิ
หมดแล้ว
ทีเดียวเลย
จะทำยังไงล่ะทีเนี้ย
ไม่มีร่วงไม่มีอะไรเลยทั้งนั้นนะคะ
โอ้ยเด็กดีเด็กดีที่สุดเลยอ่ะนั่งลงนั่งลง อ่ะเด็กดีเด็กดีกินต้องรู้หน้าที่ว่ากินแค่ไหนอ่ะนี่นี่นี่ อ่ะนี่ อ่ะโอเค ค่อยๆเคี้ยวอร่อยปะอร่อยไหม อร่อยไหมเนี่ยเหรออ่ะ เอาอีกไหม เหรอ โอ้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  <laughs> แม่ชิมหน่อยนะ อืม เปรี้ยวๆมันๆ อ่ะ แม่ไปเอาตังค์ให้ลุงก่อนเดี๋ยวมากินต่อนะโอเคนะ เออใช่ร้อนมาก อ่ะมาลูกมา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  มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้ก่อน มาแพนด้า แพนด้าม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 า อ่ะนี่เออ กินแล้วได้เข้าไปอยู่กับตาในบ้าน โอเค ช่วงนี้กลางวันนางอ้วนมันไม่ค่อยไม่ได้ค่อยได้ขึ้นไปอยู่กับแม่อู๋ข้างบนไงเพราะว่าแม่อู๋ไม่ได้เปิดแอร์เนาะอากาศมันไม่ได้ร้อนมากก็ให้อยู่กับปู่ข้างล่าง เย็นสบายดีเพราะว่าห้องปู่นี่เย็นมาก อ่ะนอนนะเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่อ่ะกินต่อแล้วอย่าไป ล้างปากนิดหน่อยแล้วเข้าไปอยู่กับปู่เนาะ โอเค อืม เป็นไงพาวิ่งหนีฝนเมื่อกี้นี้สนุกเลยไหมฟ้าร้องด้วย อ่ะหันหน้าหนีแม่อีก อ่ะโอเคงั้นนอนไปก่อนขอเก็บของก่อน ขนมปะ ไม่ให้หรอก อ่ะทีนี้ได้เวลาอร่อยละเอาอีหมูอ่ะมาให้แม่ มาลุกมาเอาขนมหยิบอีหมูมา อีหมูมาแลกขนมเร็ว มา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 เร็ว เร็วเร็วเร็วมาเอาไก่อบพี่นัทเร็ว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 อ่ะ นับนะ หนึ่ง ไม่เอาใช่ไหม ไม่เอานะเอาอีหมูด้วย เอาอีหมูมาให้แม่ด้วย นั่นน่ะอีหมูนั่นน่ะนี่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 ที่นี่ข้างหลังนี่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 หันมาตัวนี้ นี่บนที่นอนเอามาเออ นั่นแหละเอาให้เอาง่ายๆยังจะไปเอาอีช้างน้อยมาอีกนั่งลง เออ เดี๋ยวให้ ใจเย็นๆนะค่อยๆกินนะค่อยๆกิน เออ เดี๋ยวค่อยไปหยิบมาเดี๋ยวแม่หยิบให้ อืมน่ะกลืนเข้าไปเลย เออเคี้ยวก่อน โอเคหยิบให้อ่ะแม่หยิบให้นี่อ่ะเออไปพอแค่นั้นแหละ ไป เชิญ เข้าที่ เออกินน้ำแล้วมาเช็ดปาก ตุ่มตุยเอ้ย ดูเสียงกินน้ำมา เช็ดก่อนเช็ด เอ้ยอ่ะไป เข้าที่นอนเลย เออ ไปเข้าไปลึกๆเข้าไปลึกๆเดี๋ยวหงายท้อง ไม่มีอะไรแล้วไปเข้ามาขยับมาลึกๆ ก็แกเคี้ยวเร็วอ่ะมันก็หมดเร็วสิแกกลืนเข้าไปเลยแล้วแกจะมาเงยหน้ามองแม่ ไป อ่ะขาขาได้ตกแน่ได้ตกแน่วันนี้ตกโชว์เขาอีก อืมจริงๆเลย อ่ะโอเค นอนไปก่อนเลยนะ มาแผนการตลอดลงมา อ่าอ่าป้าเขาบอกว่าให้มา ลงมาใช่ไหมป้า ให้ลูกใช่ไหม ให้เปล่า อ่าเร็วป้าเขาเรียกแล้วเร็วป้าป้าแกะให้หน่อยค่ะ แกะให้หน่อยไม่ได้ เอาเหรอมือเป็นหวัดอีกโอ้ แต่แป๊บนึง ไม่ต้องเรียกแบบทหารเกณฑ์เลยนะโหยลุกมาอย่างไว ลุกมาอย่างไวอ่านี่เอาไปแบบ baby baby เล็กๆเด็กๆเนี่ยเออไป แค่นั้นแหละลูกพอขิบๆนะคะ นะคะจะได้แข็งแรงอ้วนท้วนสมบูรณ์มากมันไม่ดีค่ะ นะคะมันจะป่วยนะคะไป ไปแค่นั้นเล็กๆน้อยๆพอลูกระหว่างวันเยอะแยะแล้วกินกับตา ไป กินน้ำอีกเหรอหรือขึ้นนอนขึ้นนอนไปขึ้นนอนไปเออขึ้นนอนขึ้นนอนอ่ะนอนตรงไหน อ่ะพี่นอนตรงไหน อึ๊บ อ่ะไปนอน เอออยู่มันขวางใช่ไหมคืออ๋ออ๋อเสื้อติดเสื้อติดแป๊บนึงลูกแป๊บนึง โอเคหมูมันขวางมีมารยาทไม่เดินเหยียบหมูไม่ฆ่าหมู มารยาทดี อ่ะ เอออ่ะขุดแล้วก็นอนเนาะ เออโอ้ยชิ้นแค่นั้นแค่นิดๆหน่อยๆก็มีพลังขุดเยอะละ อ่ะขุดให้เสร็จแล้วนอนไปแม่ก็จะนอนมั่ง โอเค อ่ะนอนนอนนอนโอเคนะอ่ะอ่ะนอนกับอีหมูโอเค อ่ะนอนต่อไปก่อนก็ได้นะนอนต่อไปก่อนแม่ไม่ปลุกแม่เข้าห้องน้ำก่อนนะตื่นแล้วไปหาแม่ตรงนู้นนะนะแม่ไม่ปลุกนะวันเนี้ยนะ อ่ะอ่ะนอนต่อนอนต่อไม่กวนจ้าไม่กวนอ่ะนอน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 เท้งตึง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  โอเคนอนไปโอเค เปลี่ยนมุมมานอนหน้าส้วมเดี๋ยวใส่รองเท้าเลยนะแม่ใส่รองเท้าให้เลยนะนะ นะ ลุกนะ โอเคนะ นะนะมาใส่รองเท้ามาลุกมาใส่รองเท้า ไปแล้วเหรอ ไม่เอาหนมเหรอว่าจะให้หนมอ่ะ เอาเปล่า เอาเปล่าเอาเหรอเอาเหรอรอแป๊บนึงเอาเหรอเอารอแป๊บนึงว่าจะไม่ให้นะเนี่ยอ่ะค่อยๆกินโอ้โหกระเด็นกระดอนลงพื้นหมดเลยแล้วยังไงอันนี้เดี๋ยวเก็บเองอ่ะมันเก็บเองหมดเลยอ่ะอ่ะเอานี่อ่ะแล้วไปรอไปรอที่ประตูไปไปรอที่ประตูนี่นี่นี่อ้วนนี่เออเดี๋ยวอ่ะรอเลยนะแม่เปิดประตูหน้าต่างแป๊บนึงอืมไปไปโอเคเออรู้แล้วว่าจะไม่ให้นะเนี่ยสงสารตาปิบปิบตาปิบปิบอืมอืมเฮ้ยเสียงใครอยู่กับปู่อ่ะลองไปดูสิเร็วเร็วเร็วลองไปดูโอ๊ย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 ไปเออรู้แล้วรู้แล้วไปไปไปมาไปพร้อมกันอ่ะลงอ่ะลงพร้อมกันเฮ้ยอะไรเนี่ยอีกแล้วลายตาไปค่อยๆลงไปอึ๊บเออนั่นแหละเก่งมากไม่ต้องห่อไม่ต้องห่อบางคนถามว่าไอ้ที่เส้นดำๆนี่ที่บันไดนี่คืออะไรมันคือแผ่นกันลื่นเนาะไม่ให้นางอ้วนมันหัวทิ่มลงไปได้แพนด้ากินกระดูกไม่ได้ไปไปเข้าไปข้างในนู่นมานี่ไปไปไปนู่นไปนู่นมามาเอาชามมาให้แม่เอาชามมาเออเอาชามมาป้าเขายุ่งอยู่เออไปเออเข้าไปนู้นนั่นแหละไปรอตรงนู้นเลยเออเก่งมากอ่ะไปไปไปแม่อ่ะอ่ะลูกวิตามินอืม
การรถเกี่ยวก็ขี่ยากกันน่ะ